أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบท At Takveer บท At Takveer เป็นบทมักกิยะห์มียี่สิบเก้าโองการ บทนี้ได้เริ่มโดยการชี้แจงถึงวันกิยามะห์และสิ่งที่ติดตามมาคือการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลครั้งยิ่งใหญ่ รวมทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวภูเขาทะเลแผ่นดินชั้นฟ้าปศุสัตว์และมนุษย์ จักรวาลจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเป็นเวลานาน ทุกๆสิ่งที่อยู่ในโลกนี้จะกระจัดกระจายไม่มีสิ่งจะคงอยู่เว้นแต่จะต้องเปลี่ยนแปลงและผันแปรอันเนื่องมาจากความกลัวต่อสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในวันนั้น ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงแห่งโองการและคุณลักษณะของท่านนบีและกลุ่มชนผู้ถูกสนทนาด้วยโองการซึ่งถูกประทานลงมาเพื่อเปลี่ยนแปลงพวกเขาออกจากความมืดมนแห่งการตั้งภาคีและการหลงทางไปสู่แสงสว่างแห่งวิชาการและการอิหม่าน บทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงความผิดในข้อกล่าวอ้างของพวกมุชริกีนเกี่ยวกับอัลกุรอานและกล่าวว่าอัลกุรอานนั้นเป็นข้อตักเตือนของอัลลอฮ์แก่ปวงบ่าวของพระองค์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت
เมื่อดวงอาทิตย์ถูกม้วนตัว และเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลง และเมื่อบรรดาภูเขาถูกเคลื่อนย้าย
وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت
และเมื่ออูฐท้องสิบเดือนถูกทอดทิ้ง และเมื่อสัตว์ป่าถูกนำมารวมกัน
وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت
และเมื่อทะเลลุกเป็นไฟ และเมื่อชีวิตทั้งหลายถูกจัดเป็นคู่
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت
และเมื่อทารกหญิงที่ถูกฝังทั้งเป็นถูกถาม ด้วยความผิดอันใดเล่าเขาจึงถูกฆ่า
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت
และเมื่อบันทึกทั้งหลายถูกกางแผ่ และเมื่อชั้นฟ้าถูกเปิดออก
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت
และเมื่อนรกถูกจุดให้ลุกสว่างจ้า และเมื่อสวรรค์ถูกนำเข้ามาใกล้
علمت نفس ما أحضرت
ทุกชีวิตย่อมรู้สิ่งที่ตนได้นำมา
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس
ข้าขอสาบานต่อดวงดาวที่ซ่อนตัวในเวลากลางวัน ที่โคจรลับดวง
والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس.
ข้าขอสาบานด้วยกลางคืนเมื่อมันมืดมิดและด้วยเวลาเช้าตรู่เมื่อมันทอแสง
إنه لقول رسول كريم.
แท้จริงอัลกุรอานคือคำพูดของรอซูลยิบรออีลผู้ทรงเกียรติ
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
ผู้ทรงพลังผู้ทรงตำแหน่งสูงณพระเจ้าแห่งบัลลังก์ที่มั่นคง ผู้ได้รับการจงรักภักดีผู้ซื่อสัตย์ณที่โน้นณที่พระผู้เป็นเจ้า
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين.
และสหายของพวกเจ้าคือมุฮัมมัดนั้นไม่ใช่เป็นคนวิกลจริตแต่ประการใด และโดยแน่นอนมุฮัมมัดได้เห็นยิบรออีลณขอบฟ้าอย่างชัดแจ้ง และเขามุฮัมมัดมิใช่เป็นผู้ตระหนี่ในเรื่องเร้นลับ
وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون.
และอัลกุรอานนี้ไม่ใช่คำกล่าวของชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง และพวกเจ้าจะไปทางไหนเล่า
إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم.
อัลกุรอานนั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติทั้งมวล สำหรับบุคคลในหมู่พวกเจ้าที่ประสงค์จะอยู่ในทางอันเที่ยงตรง
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
และพวกเจ้าไม่สมประสงค์สิ่งใดเว้นแต่อัลลอฮ์พระเจ้าแห่งสากลโลกจะทรงประสงค์